ปลูกดอกกระเจียว ปลูกถั่วลิสง พอได้ต้มเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ปลูกหญ้าไว้ให้ตั๊กแตน เพื่ออยากเลี้ยงเนาะค่ะ สวนหลังบ้านเนาะค่ะเนาะ ประมาณ 2 งานเนาะค่ะ อันนี้ก็แม่นต้นดอก ต้นขอนแคนเนาะค่ะเนาะ ปลูกถั่วลิสงไว้ค่ะพี่น้อง ถั่วดิน ปลูกไว้ถ้าต้ม มันเป็นสวนหลังบ้านเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ปลูกต้นกล้วย ปลูกหลายอย่างอยู่ค่ะ ฟักทองก็มี แต่บ่ทันใหญ่เนาะค่ะเนาะ ท้ายๆ ไปพี้กะสิมีแตงไทยเนาะค่ะ ยับไปพุ้น มีกล้วย มีถั่วลิสง มีข่าค่ะพี่น้อง กำลังปลูกข่า มันแจว มันเทศเนาะค่ะพี่น้อง ต้นกล้วย อันนี้คือแตงไทยค่ะพี่น้อง กำลังล้มอุ้ม ปลูกไว้หน่อยโพดเนาะ ว่าปลูกไว้พอได้กินว่าซั่น แล้วก็ปลูกถั่วฝักยาว กำลังสักข้างเนาะค่ะเนาะ กำลังงาม อันนี้คือสวนหลังบ้านเนาะค่ะเนาะ เป็นที่ของน้องชายค่ะ ดูแลเขามาตลอด แต่วันหนึ่งก็มาเปลี่ยนเป็นของเฮาก็ได้ ได้คือเก่าค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ถั่วฝักยาวของป้าไพ เป็นหยังจะบ่ขึ้นข้างเนาะ สักข้างให้ทั้งพุ้นเพิ่นอวยมาทั้งพี้ บ่พอใจติ ข้างน้อยติ นี่แหละค่ะ แตงไทย มีหม่องละหน่อยๆ <laughs> บกหน่อยโพดพี่น้อง